พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
คิดไม่ดีกับพ่อแม่มานั่งกรรมฐานไม่ได้ผล ไม่ได้อานิสงส์แต่ประการใดคิดไม่ดีว่าแม่ไม่ดีว่าพ่อไม่ดี คิดเท่านี้ก็เจ๊ง เข่งปีไม่ลงแล้วคนนั้นดีไม่ได้แน่ ขอเจริญพรอย่างนั้นญาติโยมโปรดได้ตั้งใจคิดข้อนี้ ทำอะไรก็เอาธรรมะมาใส่จิต ตลอดชีวิตนี้และชีวิตหน้า สามารถจะแก้ปัญหาได้การปฏิบัติธรรมต้องการธรรมะประจำจิต ไอ้คนมีจิตมีธรรมะประจำใจ ไอ้คนโง่เนี่ยมันชอบเอาจิตไว้ที่ปากไอ้คนฉลาดชอบเอาสติไว้ที่ใจ มันก็จะมีสติปัญญาของมันเองเฉลียวฉลาดตามหน้าที่ตามวรรคตามตอนเหมาะสมตามหน้าที่และการงาน ชีวิตจะเป็นแก่นสาร ทำอะไรก็เป็นประโยชน์ต่อชีวิตต่อไปมีความหมายอย่างนั้น ขอฝากผู้ปฏิบัติธรรมไปด้วย
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง